เอิร์ธสดชื่นซื้อที่ปลูกป่าผลไม้อินทรีย์ลดโลกร้อนเพาะพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็ไปตระเวนหาซื้อที่นะครับ พอมาเจอที่ตรงนี้ครับ ผมใช้เวลา 1 วันในการตัดสินใจรุ่งขึ้นผมมาซื้อที่ตรงนี้ครับ ขั้นตอนแรกผมกับคุณตากล้องก็ออกแบบนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการขุดสระนะครับ เพื่อจะต้องการน้ำไว้ใช้ในการเกษตรตรงนี้นะครับ ทำตรงนี้เพื่อจะให้ความรู้ทางด้านเกษตรนะครับ ให้กับทุกคนนะครับ ตรงนี้คือโซนของร่องสวนทุเรียนนะครับ ที่ผมกำลังทำสายพันธุ์ใหม่เพาะพันธุ์เอาไว้แล้วนะครับ หลังจากที่ขุดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้คือน้ำที่ผมต้องการจะนำมาใช้ครับวิวตอนยามเย็นครับ หลังจากที่ขุดเสร็จแล้ว ผมก็ไปซื้อดินนะครับ เป็นหน้าดินนะครับ มาถมทั้งพื้นที่ 27 ไร่ครับ นี่คือโซนของปาโลมาครับ ภาพบรรยากาศวันนี้คือย้อนหลังให้ดูนะครับ วันที่เอาดินมาถมทั้งพื้นที่นะครับ และขั้นตอนต่อมานี่คือเป็นขั้นตอนที่ผมทำประจำตลอดเลยก็คือการที่กินทุเรียนนะครับตะเวนกินทุเรียน แล้วก็ซื้อมากินมาเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็แจกผมได้เพาะพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ขึ้นมาตอนนี้ทั้งหมดมากกว่า 800 ต้นครับ นี่คือภาพย้อนหลังนะครับ ที่อยู่ในมือถือนะครับ ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทยอยลงให้ดูนะครับ ป่าผลไม้อินทรีย์จากเอิร์ธสดชื่นครับ